อง การพัฒนาวัตถุดิบนับว่ามีความสำคัญอย่างอาราบิก้าจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อปี ที่ปลูกในภาคเหนือตอนบนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงราย และโรงงานในการแปรรูปในประเทศไทยมีปริมาณสูงขึ้น ประกอบกับสากลของโลก มหาลัยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเรานะครับ ได้พัฒนาคุณภาพการผลิตกาแฟ การใช้องค์ความรู้เพื่อพัฒนากระบวนการแปรราย อันเป็นที่สำคัญในการที่เห็นถึงศักยภาพในการผลิตกาแฟที่เป็นพืชประจำถิ่น และก็เพื่อประชาสัมพันธ์ผลลัพธ์การดำเนินงานต่อภาคีที่เกี่ยวข้องในรูปแบบการ Hub of Coffee ที่ทางมหาลัยที่ได้ คาดว่ามีผู้ร่วมเข้าประชุมประกอบไปด้วยเกษตรกร ผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟ
ก็เป็นหน่วยบริหารจัดการทุนนะคะ ที่มีหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมกาแฟของประเทศไทย ท่านอาจารย์ นักวิจัย แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านนะคะค่ะสำนักงานการ Hub of Talent Hub of Knowledge เนี่ยค่ะ การสร้างเครือข่ายนะคะระหว่างนักวิจัยในกระทรวงและก็นอกกระทรวงรวมเนี่ยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
สองหนึ่งเรียนเชิญทั้งสามท่านครับช่วยกันดริฟกาแฟครับเพื่อเปิดกิจกรรม เอฟ เอฟ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเราอย่างเป็นทางการนะครับ โอ้นะฮะ เข้ากับบรรยากาศงานกาแฟวันนี้ ประจำจุดให้ พี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนของเรานะครับ ชิ่งจริงใจครับ กิจกรรมเจรจาธุรกิจหรือว่าแมทชิ่งธุรกิจด้วยนะครับ มีโซนสุขที่ได้
เชิญค่ะเชิญค่ะ เราชิมอยู่ที่กาแฟ รสชาติชัด ต่อน่าจะมีให้ชิมแล้ว
น่าสนใจไหม
ชิมได้สองรสแล้ว
ครับผมสวัสดียามเช้านะครับสำหรับผู้ที่กาแฟครับมากมายหลากหลาย รูปแบบของกาแฟเลยครับวันนี้เรา เมล็ดกาแฟหรือว่ากาแฟ เรื่องมีหลายหลายโซนที่ทุกท่านจะได้ไปเลือกชมไปสัมผัสการไปชมไปแฟแบบ AeroPress นะครับ รวมไปถึง ไปแรกในโซนของกาดมั่วครับวันนี้มี โชว์นิทรรศการครับสุขที่ได้สร้างนะครับนิทรรศการจากเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ ปลูกกาแฟนะท่านครับสุขที่ได้ปลูกกาแฟและก็ส่งต่อกาแฟคุณภาพให้กับผู้แชร์ครับจะแสดงสดงานภายในและภายนอกนะครับของ เอ็ม เอฟ ยู ของเรานะครับและก็สุขที่ได้เลือกครับ ด้วยนะครับ อันนี้เป็นโซนต่างๆที่เกิดขึ้นในกิจกรรมครับโซนสุขที่ได้ทำนะครับโซนของชิคกินใจครับโซนสุขที่ได้ชมนะครับโซนสุขที่ได้แชร์แชร์
ไม่หมายถึงวัดอุณหภูมินี่มันสวยกว่า อืมสวยกว่าแรงกว่าแล้วนี่มันเราเห็นเครื่องใหญ่เรามีแบบนี้แล้วของเรา
เรียนเชิญนะครับและต้อนรับใน Coffee Fest สองพันยี่สิบสี่ ท่านไหนที่เดินทางมาถึงแล้วอยากให้ได้ไปลงทะเบียนด้านหน้านะที่ระลึกเป็นของพรีเมียมครับมอบให้นะครับ